ครับสบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุกูสุคนสมองสมบอล พบพ่อก็ที่เก่าพี่น้องกับซ่องพ่อน้องน้ำโซก หักมาแต่เอาหมากไม้พี่น้อง สบายดีก่อน สบายดีสบายดี
ทูย่าขันยางนี่ ทูย่าขันยางนี่แม่นี่
สบายดีนะแม่นตั้งผู้ใหญ่ผู้น้อย
สบายดีพี่น้องทูย่าคือแม่ดูเฮ็ดก่อนทูย่าก่อน เออน่ะ
หมากไม้พี่น้อง
เออมากามลูกมากามมีไส้ละตกไปใช่
อันนี้คืออิหยังวะ
ละมุด
ละมุดแด่มะขามก็มีแอปเปิ้ล
ละมุดเพื่อมาหอดเละๆบ่เลยพี่น้อง
มาฮอดละเละแม่นมันเละแต่อยู่ในร้านได้พี่น้องมันเละในทาง
มาหอดเรื่องเละๆ
ลง
ทางบ่ดี
แม่น ก็มี หมากองุ่น หมากลำไยพี่น้องแล้วก็หมากส้มแล้วก็หมากจะหมากอิหยังเนี่ยขาว
มักพิลา
ๆฮะ
มักซิลา
หมากศิลาก็มีบ่เด่นอ๋อ มีซ้ำนี่แหละพี่น้อง ซ้ำนี่แล้ว
รวมแล้วละ20 โล
20 โลได้พี่น้องซ้ำนี่กะ20 โล เอาบ่ได้ซื้อเองดอกพี่น้อง มีแม่ใหญ่ มีแม่ใหญ่เพิ่นว่ามีแม่
มีผู้ใหญ่ใจดีพี่น้อง
คือแม่ทางต่างประเทศเนาะ
แม่ทางต่างประเทศ
เพิ่นซื้อให้เฮา ใส่ห่อข้าวมื้ออื่น
ใส่ห่อเข่าใส่บาตรบ่ได้ให้เฮาคนเดียวได้พี่น้องเอ้ย
ให้พ่อใหญ่นำ
ให้เพิ่นลอยนำ
แม่น
เฮาก็สิแบ่งให้เพิ่นลอยบัดนี้ เฮาก็สิเอาขึ้นไปให้เพิ่นลอย มีจักหมาโคตร
เฮาก็สิได้แบ่งเลยพี่น้องบัด แบ่งพ่อใหญ่ก่อน แบ่งพ่อใหญ่นำ พ่อใหญ่ลอยพี่น้อง
2 4 6 มี8ลูก
ใส่ลูกก่อน ครับสบายดีอีกรอบพี่น้อง มันก็มาฮอดป้าทางนะเนี่ยมันจังว่า เพิ่นมาฮอดพี่น้อง จนเละมันบ่ได้เละในทางนะพี่น้องทางเขาเละก็เลยเละ รถเต้นโพดรถจักรเนาะ20 โลโหหนักนี่รอ
นะไม่ใช่เอาลงยางไป
มี หมากละมุดพี่น้อง หมากย่างยังส่วน หมากกีฬา
ลีลาลีลา
หมากส้มพี่น้อง องุ่นก็มีลำไย หมากขามแล้วก็แอปเปิ้ลพี่น้องได้จักอย่าง1 2 3 4 5 6 7 7 อย่างเนาะได้7อย่างพี่น้อง20
2 4 6 7 อย่าง
โล7อย่าง ก่อนอื่นเราก็ขอบคุณ แม่ ใจดีทางต่างประเทศเนาะที่ซื้อให้เฮาเนาะ20โล
อียังลูกอียัง ห้ามกินว่าลองกินนี่
แต่พ่อใหญ่ลอยน้ำไปเนาะ เอาใส่พอดีมื้ออื่นก็ห่อข้าวบ่อื่น
มื่นห่อขาวพอบ้านเฮาบ่มียาพ่อแล้วเพิ่นเฮ็ดก่อนมื้อนึง
แม่นมื้ออื่นก็ห่อข้าว เพิ่นถามว่าอยากได้บ่แล้วเพิ่นสั่งให้เฮาไปเอาอยู่บ้านแม่น้องลิงเนาะ เลยอย่างนี้นะ
บ่เละบ่เละ
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อที่
ใช่แล้วเต็ม
ซื้อหมากไม้ให้ลูกเนาะ
เฮาก็สิเอาไว้เฮาก็สิเอาไว้ใส่บาตร
กับพ่อใหญ่ลอย เฮาก็เป็นใส่บาตรมื้ออื่นพี่น้องมื้อฮื้อเนาะมื้อฮื้อ
มื้ออื่นน่ะใส่บาตรมื้ออื่นน่ะห่อข้าวต้มขนม
แม่นขอบคุณหลายๆให้แม่อยู่ดีไม่แห้ง ความเจ็บจะได้ความอย่าสุมีเนาะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองเนาะนอนหลับก็ได้หมื่นหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสน ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อไก่ไก่พดจับได้ยินจังเนาะ
นี่ดอก
ลูกชายไปเลย
ห้ามจะไปลูก
โอ้เอาความดื้อโอ้ มันก็มาเก่าแท้ลูกชายเนี่ย เอาไปสิแบ่งพี่น้องแบ่งซะ ไปสิอยู่ลังไม้ก็ได้ ไปนั่งไปนั่งปักนั่ง
อยู่ย่างหลังใหม่
เอาลูกชายดื้อมันย่ามกล้องโอ้
โอ้ยพี่เด้ลูกบ่ได้ไปกินน้ำดอกไผ่กับน้องน้ำโชคกินหมดล่ะอ่ะ นี่
ดื้อเลยรอพี่น้องเอ้ยลูกชายนะ ดื้อโพดโพ อยู่ยังไม่เสร็จหรอกลังไม้เท่านะ ย่ามกล้องลูกชายแบ่งก่อน
อันนี้ได้สักเอ็ดหมา
บ่ ก็เฮาบ่ได้เอาคนเดียวหรอกพี่น้องแบ่งกันใส่บาตรเนาะเฮ็ดบุญก็ดีได้บุญนะ
แบ่งใส่บาตร
เฮ็ดบุญ
เละ
เฮาถิ่มน้ำทางก็มีซองหมามันเละ
ทิมบ่
มันเละเลยหรอ
เละทิมยังคอยนี่กิน
ว่ามันเละเอง มันตกแดดมันก็ย้อนมันตกคุม ตอนนั้นก็บ่เละมันตกคุมพี่น้องเอ้ยทางคืออิหยังนี่เนาะ
ยังกินหมดแล้วตัวแม่แกให้นะ
ถ้ามันเละคักเราเลือแต่ยังมันก็เดี๋ยวมันเลยเป็นมันตกคุมพี่น้องจะได้ถิ่มนะ
เอาตัวมันแบ่งง่ายนะมาแอปเปิลนะนับใส่นับใส่โลด อุ้ยมันงอกเลยจนเกิดงอกเลย
เองดีและปลูกเนาะพี่น้องเนาะ
ปลูกได้บ่
ดีใจพี่น้องบ่เคยได้ผลไม้หลายปานนี้พี่น้อง9 โล
ซาโลสิกินเบิดบ่
กินจนพุงแตกพี่น้อง
แต่ข้ามต้องแตกเด้
บ่หมดคือเก่า หมดคือเก่าพี่น้องเพราะว่าเฮาก็บ่ได้กินคนเดียวดอก แบ่งพี่แบ่งน้องคือกัน
ก็สิแบ่งให้ป้าเรื่องใส่นะ
มาใส่
พอได้ใส่บาตรจากน้ำ
อันนี้นับบ่นับเท่โอ้ยเนาะ
เน่าตัวนี้
ลุบเลยลุบไปนี่พอจะซื้อวีเลย หมักเน่า มันเป็นตะกรอบดิเนาะ
มันจะเหยียบแล้วแมงมุนนะ
ของไทยหรือของลาวอ่ะของไทยจ้ะเนาะ
เจ้าก็อ่านติ
มันมีให้อ่านอยู่บ่นี่ ใช้สิอ่านได้ตัวภาษา ทุญาลูกทุญาอยากให้ปลาลุง แกะทุญาก่อนเอาได้ก่อนโอ้ทุญา
เอาไปใส่บาตรใส่ห่อข้าวน้ำ
ของมาให้เชือกได้เนี่ย
ตัวนี้ก็เน่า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 
ได้ก่อน โอ้ ลูกไส้กับไข่พี่น้อง เป็นไข่แม่กับไข่ใส่สโลมอีก มือที่สองมือที่สามยังสิเข้า ใส่แห้งเมื่อยพี่น้องเอ้ย มาใส่ได้ดีแล้ว
แต่เพิ่นว่าให้ใส่สาม ก็ใส่สามที่ใส่
อันนี้ป้าก่อน
บ่ แบ่งพูดกันพี่น้องเขาเสร็จไปแบ่งเขาจะไปส่งให้
แกะก่อนแต่ ขออนุญาตเนาะ มันแกะเนี่ย
เดี๋ยวกัด
อันนี้บ่ได้แช่เดี๋ยวไปเอา
จะซิมอยู่
มันเป็นของลาวแล้วอ่ะ ต้องใส่
ซิมอยู่
บ่ได้
อาโล
เอาแล้วแซ่บคือเก่าแล้วเนาะจะเป็นหยังซีมมาก่อน
แกมาแกมา
ลองซีมมาก่อน
สมลาว
สมลาวระวังแม่นบ่แต่มันสิออกไปแล้ว สมสุดยอดพี่น้องสมสุดยอดแม่
บ่ สมซื่อบ่
สุดยอดเนาะ วิตามินเจ้าพอดีนะกินได้วิตามินล้วนๆให้เซียนร้ายกินรส
แคลเซียม แคลเซียมล้วนๆเลย
แม่น ก็ให้กินหมักสมอยู่ แคลเซียมเต็มๆเลย
โลแต่ได้อันนี้เนาะ สมซื่อ
เอ้าสิถามยังเนาะเนาะ
เอาใส่ยางละโลละโลมันก็ได้แล้วนี่เนาะ
แม่น มันเป็นหยังก็ได้แล้วแต่อย่างละโลก็ได้นะ
ได้มายางละโลยางละโล 2 4 6 8
ปั่นโพดพี่น้องเอ้ย ลายปูดโพด สองปูดดอกให้พ่อใหญ่กับเฮานะแต่ว่า
อยากเก็บยางละโล
ของเฮานะของเฮานะยังให้ไผก็ได้บางที่เรือของเฮา
ใช่ลูกชายให้ได้ไหนลูกฮะ สมลูก เฮ็ดสมลูกเฮ็ดสมลูกดีถิ่มบ่เลย
เอาอะไรที่เฮ็ดที่ตาย โอ้ยแม่ซื้อให้นะโอ้ย
แกบ่เป็น
แม่สิบ่ซื้อให้ดอกจะเทื่อแล้วคันนี้
แกอ่ะ
แม่สิบ่ซื้อให้จักเทื่อคันนี้ ใส่กันพี่น้อง ของมันบ่มักก็ได้นี่
มันอยากเล่นเฮา
บ่มักนะ
แก้วมังกรนั่นลูกชายเขามาเขาเอาแก้วมังกรเด้อเขาว่า
เรามันมีอยู่บ่มีแล้วก็บ่ได้
พอเห็นอยู่ในหูก็คือมีแก้วมังกรนะ
เราไปผมเจ้าคือว่า พังบ่เข้าใจกันเนาะ ตัวเท่าคืนบ่ต้องเริ่มมาแก้วมังกร
ลูกชายนะมาแก้วมังกรพี่น้องพ่อบ่เอามา
เพราะ อ้าวบ่แม่นนั่นคือว่าเจ้าบ่ต้องเอาเรื่องแม่แก้วมังกรเถอะคือมักคือบ่เอาคือคนเห็นผ่านตา
แก้วมังกรแท้ลูกกับเมียเอามาเนี่ยได้ญาติกันกิน
กินก่อนนะพี่น้องขอโทษด้วยครับ
กินไปแล้ว
กลับไปเอาไม้เอาช่วงคืนจังหน่อย
โอ้ยหล่นบ่ได้อันนี้ก็
น้องกลับไปเอาไม้ก็ได้ ไปซื้อเอาไม้มาซื้อเองเนาะ หมากน้อยเนาะ
องุ่นได้เม็ด
เห็นไหนแมน
มาใหญ่บ่มีบ่
หมดเท่านี้อย่างวะ
หมดเท่านี้บ่ทานนะ
แมนแมน ก็หมดเท่านี้แล้วหมดเท่านี้แล้วอันนี้นะ มันหมดแล้ว
ที่แรกคนชวนสาวการ์ตูนไปน้ำสาวการ์ตูนบ่ไหวน้องขี่รถจักรบ่ไหวเมื่อยเมื่อยแห้งเมื่อย
แค่นั้นท่านไปในหูรู้จักแน่เอาอยู่เนาะ
ฉันไปผมก็หาเลือกอะไรตัวค่อยมากแล้ว
โอ้มีเท่านี้แล้ว อ่านเป็นกระบอกใหญ่เนาะพี่น้อง เมื่อปากซองปากซองสิลายขึ้นอยู่เออไปตามใจ อันนี้ก็หั่นค่าน้อยๆแต่ส้ม
หัวหนึ่งได้กัน ป๊าบเนี่ยตัวนี้ขึ้นมาหมดเลย
ไปก็มีแต่เหล้าละอยู่เปลี่ยวนะ
แม่ลิงนะ
แม่น ก็เมาบ่เห็นเจ้าแพงบ่เห็น แต่ไปเวียกเนาะ เล่นไปนะเห็นแต่เหล้าละน้อย
มุนกันมุกใส่กันพี่น้อง ยกไปให้แบ่งเพิ่นไปใส่บาตรยาดน้ำใส่ห่อเขา
มาคือดินก็มีบ่มีแล้วคือดินว่านี่เงี้ยมี
ตัวดินเขาก็มีแต่มายัง กะโลปลายจักนี่กะโลปลายได้นี่
อืม
นี่กะโลปลายนี่
อืม โลแล้วไหนกันเนาะ
กินไหม
อย่างละอย่าง
ยังเอามาค้ามมา
อย่างโล มะขาม2 โลได้ไง ขาม ที่มันต้มหวานดิ
2 โลบ่
2 โลไปเอานะ
อืม
เอา2 โลไปเอา
จะติดน้ำลายกว่าอันแท้ๆ
บอกข่อยบอกเอา2 โลข่อยบอก แม่น
ไม่แท้นะแอปเปิ้ลนะบ่เน้นเน้นมะขามสิมันจะเป็นขาว
น่ะเจ้าว่าบ่เอาเด้อเจ้าว่าที่แรกนะ ห่วยข่อยว่าแต่ข่อยบ่อยากเอาเด้มะขาม คือว่าเพิ่น
มันบ่มีแนวอ่ะเว้ย
ให้พ่อใหญ่ร้อยข่อยว่าคิดว่า
มักส้มนะเอาหลายก็บ่เป็นหยังเพราะมันเป็นวิตามินข่อยแคลเซียม
เนี่ย แอปเปิ้ลก็คือกันแหละ วิตามินคือกัน
เปิ้นบ่มีแคลเซียม
ให้ลูกชายกินป๊าดสมแฮงลูกชายนะพี่น้อง้
มีร้ายโอ ยแกให้นี่ก็เฮ้ย
เอาข้าวแกงลูกหมาแม่ แกงบ่คือผม เอออยากอันนั้น
ใส่ลูกใส่บ่
อย่างน้อยจะกินเนื้อ
ทงใส่หมักอันนี้ก็บ่มีเนาะ
มาลูกเอา ทงใช่ยังฮะ
ทงใส่หมักลำไย ทงมีอีกแล้วไปอีกแล้ว
แน่ๆทงนี่ทงยังนะ
แปลมาอีกทง
เอาทงที่ตัวนั้นทงขาวเราก็ได้ใช้รถเออนั่นแหละเออนั่นจะเป็นยัง
แค่นี้เนาะ ขาดแล้วละ
แม่นเขาก็จะเก็บภาพไปเพียงเท่านี้พี่น้องเนาะ ปั่นท่านแล้วซ้ำบ่มาปั่นเลยแล้ว
น้อยปั่นยังบ่แล้วเว้ยเก็บภาพก็ยกมือแล้วเว้ย
แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเหลือแต่ลำไยอย่างเดียว เบิ่งลูกชายใกล้ๆนี่พี่น้อง
เดี๋ยวสิเก็บไปให้แม่ยุ่มย่างน้อยย่างน้อยไปให้เราใส่ห่อเขา
แม่นเพราะเขาก็ยังหลายคนอยู่พี่น้อง
แล้วก็สิปั่นให้พี่น้องเขาใส่บาตรเท่านี้แหละ
แม่น พอมื้ออื่นก็ห่อข้าวแม่น
ห่อเขา
ห่อข้าวขาวต้มเนาะ
มือใส่บาตร
มื้ออื่นก็มื้ออื่นห่อข้าวมื้อใส่บาตรพี่น้อง พอบ้านซากการ์ตูนนั้นบ่มีหยังพอมนต์เพิ่นมาแล้วก็เลยใส่ไว้ปกติก็มื้อฮื้อเพิ่นใส่บาตรนะห่อข้าวต้มเนาะ
มือ
มื้อตึงก็ใส่บาตร
อืม
มื้อตึงก็มีพี่น้อง เราก็จะเก็บภาพเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อน้องน้ำโชค จาน